อ้าวถ่ายแล้วเหรอ สวัสดีครับผม เดี๋ยวทริปนี้เราจะไปพัทยานะจ๊ะ แต่ไปไหนของพัทยายังไม่รู้เลย ไปก่อนครับ
ใช่
ค่อยว่าอีกทีเนาะ ไป เจอกันพัทยาจ้า โอมแว้นแฮ่นไปทั่วครับ
เสื่อนี้คือต้องเอาไปด้วยใช่ไหม
โอ้โห ของขาดไม่ได้นะ ไปทะเลอ่ะ นะต้องเสื้อไงทะเลใช่ป่ะ
อย่างอื่นไม่เอาไป ไม่เป็นไร
ไม่ต้องไม่ต้อง เสื้อขาดไม่ได้จริงแต่เปื่อยนะ
ดู
ของรัก ของรัก ลูกรัก
สามารถส่งเสื่อมาให้เราได้นะคะ อยากให้เรารีวิวเสื่อ
ได้นะ ได้นะ
<laughs>
ตอนนี้ผมมาถึงพัทยาแล้วนะครับ ดูข้างหน้าทะเลน้ำสีสวยมาก ว้าว วันนี้อากาศดีนะครับ ดูสีน้ำสวยมาก บรรยากาศดีนะฮะ เงียบเหงาเหมือนกันนะ คนไม่ค่อยเยอะเลยเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูบริเวณชายหาดนะเป็นยังไงบ้าง ว้าว อากาศดีมากเลยอะ ไม่ร้อนมาก แล้วก็ไม่มีฝนด้วยนะครับ นี่นี่นี่ ว้าว บริเวณหน้าหาดนะครับ มีเต็นท์ผ้าใบ มีว่าว โอ้โห คนไม่เยอะเลยนะฮะ วันที่ผมถ่ายนี่คือวันศุกร์เนาะ เวลาบ่ายโมงนะครับ โอ้โห แสงกำลังสวยเลยอ่ะ นี่ สวยมาก สวยมาก เฮ้ย ว่าวงูด้วยว่าวเพียบเลยอ่ะ ใช่ โอ้โห ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เห็นว่าวงูป่ะ หางโคตรยาวเลย นู่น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  หางยาวมาก ไปดูใกล้ไปดูใกล้ดีกว่า บรรยากาศริมหาดพัทยานะครับ นี่ว่าวงูว่าวจุฬาว่าวคิตตี้ก็มี ว่าวแบทแมนก็มีนะจ๊ะ <laughs> เฮ้ยปลาคาร์ฟก็มีแล้วครับ ว่าวปลาคาร์ฟ <laughs> ดูฮะโอ้สวยอีกแบบนะแบบเนี้ยอยู่ท่ามกลางดงว่าวนะฮะอือหือโอ้โหสวยสวยสวยรานตากับว่าวนี่ฮะว่าวงูยาวมากโหว่าวงูดูโอ้โหสวยว่ะว้าวตอนนี้เราอยู่ที่หาดนางรำสัตหีบนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่รู้ไปไหนเนาะ
อืม
เดี๋ยวแวะพาวันนี้เราจะพามาดูวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูบรรยากาศหาดนางรำที่สัตหีบนะครับว่าเป็นยังไงบ้างที่แน่คือบรรยากาศดีมากเพื่อนๆ
มีแดดแล้วก็น้ำใส
วันนี้เราไม่ วันนี้ไม่เจอฝนวันน้ำใสมากนะ
ใช่ใช่น้ำใสมาก
นี่ไปครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงบ้างคนเยอะหรือเปล่าไปจะถืออะไรอ่ะ
กาแฟ
<laughs>
<laughs> คือแบบว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะ ก็เอ่อมีคนอยู่พอสมควรนะคะ แต่ว่าไม่ถึงกับแบบแน่นมาก แล้วก็นั่งก็แบบเขาก็เออมีระยะห่างกันอยู่นะ
นะก็ดูแบบว่าคนไม่ได้แน่นนะ
ใช่
ปกติอ่ะคนเยอะกว่านี้อีกเนาะ
ใช่จะแบบนั่งเบียดแน่นมากรถล้นมาก
รถล้นเลยอ่ะปกติอ่ะ วันนี้อากาศดีด้วยครับเพื่อนๆก็คือไม่เจอฝนก็ถือว่ารอดแล้วแหละ
ใช่ แล้วก็มีแดดหน่อยๆแต่ไม่ร้อนมากมีลมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไปเดี๋ยวเราลงไปบริเวณใต้ต้นสน ว้าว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  แสงสวยมาก หาดนางรำสัตหีบนะครับ
จริงๆที่นี่ดีมากเลยนะ เพราะว่ามันมีร่มต้นสนน่ะ ก็แบบสามารถนั่งในร่มได้
นี่ไง
ผู้ใหญ่ก็นั่ง กินข้าวกัน คุยกันเด็กๆก็นี่เลย
นี่
ลงเล่นน้ำกันกินเลย
ขนาดหมาน้อยยังอาบแดดเลยเลย
<laughs> ไม่มีแว่นด้วยนะ
ฮัลโหล
ใส่แว่นตาดำด้วยนะ
หมาทะเลหมาทะเล ไป ไปต่อจ้า แต่เราว่ามาที่เนี่ย คุ้มนะน้ำใสมาก
อืม ใช่ค่ะ
คือไม่ต้องข้ามเกาะเลยเนาะ
ทรายก็ละเอียดมากนะ เห็นปะ
นี่เด็กเล่น
อือฮะ
เด็กๆนี่ชอบกันแน่เนาะทะเล
เออเล่นน้ำตั้งแต่เช้ายันเย็นน่ะ จนกว่าจะกลับอะ
เราเจอเป้าหมายแล้วข้างหน้าเนี่ย ตรงนี้ก็คนจะนั่งเยอะหน่อยนะเพราะว่า ร่มไม้เยอะมาก
ใช่
นี่ดูหมาด้วย <laughs> ว้าวดูดิ
สบายมากเลย แล้วหน้าเกยเลยอะ
เป็นไงบ้างลูก เฮ้ยปากเป็นแผลด้วย <laughs> ไปไปต่อ ดูน้องดูน้อง เห็นได้เห็นได้ นี่ โคตรชิล
ก็มีพวกแบบ บานาน่าโบ๊ทพวกอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ
อืม แต่ร่มรื่นเนี่ยนะตรงนี้นะ เราชอบมากเลยแบบเนี้ย ยอดสุดยอด
ก็มี บานาน่าโบ๊ทให้แบบเล่นด้วยนะ
อืมเดี๋ยวไปดูไปดูไปดูใกล้ๆกัน
เขาให้ถุงขยะ ทุกคนจะมีถุงขยะ ตนกำลังลงนะ แล้วก็เขาบอกว่า
ดูดิเด็กๆรถตักดินอะ ตักดินตักทรายนะ สวัสดีครับ <laughs> ของน้องเขาแน่เลยน้องห่วงนะ
อาชอน
โอ้ ดูดิ คนก็ชิวๆนะ
บรรยากาศดี
เออ นี่นี่
<chuckles>
กิจกรรมนี้คิดว่าทุกคนต้องเคยเล่น โอ้ดูน้องสร้างปราสาทนะ
อืม
ชิลชิลต้องบอกว่าบรรยากาศดีเนาะ
ใช่ น้ำใสนะ สะอาดดีด้วย แล้วก็ทรายนุ่มละเอียด ร้านอาหารอะไรต่างๆ ก็มีให้ให้กินกันตลอดเลย มีแบบให้สั่งมากินกันได้
เออจริง คือมาร้านอาหารอร่อยนะ ร้านอาหารส้มตำไก่ย่าง
อืม
มีร้านค้าเพียบพร้อมนะจ๊ะ
ที่พักผ่อนไม่ไกลจากกรุงเทพ
นี่ไงนี่คือ เรือบานาน่าโบ๊ท
อันนี้ก็มีนะ
แล้วเขามีให้เช่านี่ด้วย
คายัก
คายัก เฮ้ยดูดิ คายักใสป่ะนั่นน่ะ
เออใช่เออน่าน่าพายนะ
เฮ้ยไม่เคยเห็นเลยอ่ะ เออใสอ่ะ
จะเห็นตรงนี้สอง
นี่ นี่ไงเออ จุดเช่าเรือ
อือฮะ
เมาสุราตั้งครรภ์โรคประจำตัวห้ามเล่นนะจ๊ะ
อืม
ชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทครับ สี่คนรอบละห้าร้อย
ชูชีพก็มีนะ ใครว่ายน้ำไม่เป็น ตรงนี้ก็จะเป็นจุดพวกแบบว่าขายอาหารนะคะ ที่เราสามารถสั่งได้ เป็นภัตตาคารใช่เยอะมากมีให้เลือกใช่
โอ้มีหลายร้านนะ เพียบ
แล้วก็จุดบริการห้องน้ำตรงนี้เลยใกล้
เออร้านค้ามีให้เลือกเยอะมาก คือ ไม่ต้องเตรียมมาก็ได้เนาะมาซื้อนี่ราคาไม่แพงนะครับ
ๆใช่ เหมือนกับช่วยอุดหนุนกันนะ
ใช่
<chuckles>
ได้เวลากลับแล้วจ้ะ
ใช่แล้วค่ะ
ประมาณนี้นะครับบรรยากาศ
อือฮึ
เอาบรรยากาศหาดนางรำมาฝากนะครับ
ใช่ตอนนี้หาดก็เพิ่งเปิดไม่นานนะก็เผื่อใครอยากหาที่พักผ่อนมาทะลงทะเลอะไรอย่างเงี้ยเนาะใกล้ๆกรุงเทพ
น่ามาเลยเนาะ ไม่ต้องข้ามเกาะน้ำก็ใสแล้วครับ มาแล้วจ้า เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ โอมแว้นแทนไปทั่วนะจ๊ะ
ชน